เหล็กกับโพลิเมอร์เอาอะไรดีครับพี่ตอนนี้ใบป.3 ออกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง FULLMAG นะครับแล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทาง ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ เป็นคำถามที่ผมจะได้ยินมาบ่อยมากเลยนะครับทั้งทาง inbox นะฮะแล้วก็ทางตัวจริงๆนะฮะ บางท่านนะครับที่เป็นมือใหม่ๆนะครับก็ ตื่นเต้นมากนะครับกับการที่จะซื้อปืน9 มม.ลูกดกสักกระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นปืนกระบอกแรกนะครับ ก็ จะได้ยินคำถามนี้บ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ ทำ YouTube ปืนมานะครับก็ เอาอะไรดีครับพี่ เอาก๊อกหรือเอา CZ ดีเนี่ยผมได้ยินมาบ่อยมากๆเลยนะฮะแล้วก็เอาเหล็กหรือเอาโพลิเมอร์ดีก็ได้ยินมาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เราก็เลยเอา ปืนทั้งสองประเภทนะครับมาลอง เปรียบเทียบนะครับให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับหรือกำลังที่จะซื้อ ปืนกระบอกแรกสักกระบอกหนึ่งนะครับ ก็ผมก็จะวิเคราะห์คร่าวๆนะครับแล้วก็ให้ แนวความคิดเห็น โดยกว้างๆนะครับก็จะไม่เจาะจงลงไปทั้งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ถ้ากล่าวว่าจะหาปืนลูกดกนะครับในชั้น9 มม.นะครับ ที่โครงสร้างทำด้วยเหล็กทั้งกระบอกแล้วนะครับ หรือทำด้วยสแตนเลสทั้งกระบอกแล้วนะครับก็ ในบ้านเราก็คงจะไม่พ้น CZ นะครับ แล้วก็ CZ เองก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับแล้วก็ มีประสบการณ์ การทำอาวุธปืนมา อันยาวนานนะครับและนี่ก็คือ cz 75 B Omega นะครับซึ่งก็เป็นปืนที่โครงสร้างทำจากเหล็กล้วนๆนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขออนุญาตเคลียร์กระสุนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เคลียร์นะครับ ถ้าจะเอ่ยถึง ความ ค่านิยมนะครับในเรื่องของ CZ นะครับหรือว่าเป็นกล็อกนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ สูสีดูดีกันนะครับแต่ในอดีตดั้งเดิมบ้านเราก็สัก 30-40 ปีที่แล้วมานี่ก็ถ้าเอ่ยว่าปืนที่ทำจากเหล็กล้วนๆนะครับ ในชั้น9 มม.นะครับก็ คงไม่พ้น CZ นะครับหรือต้นตำรับก็อาจจะเป็นพวกตระกูล Browning High Power นะครับแต่ก็เป็นปืนที่ราคาเกินเอื้อมในสมัยแต่ก่อนนะครับ อย่างยี่ห้อ CZ นี่ก็เป็นปืนที่ราคาที่ พอคบหาได้นะครับตั้งแต่สมัยอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็กระบอกถัดมานะครับก็คือปืนในตระกูลก๊อกนะครับซึ่งก๊อกเองก็ ถือว่าเป็นผู้ที่ นำโพลิเมอร์นะครับ มาพัฒนาต่อยอด ให้ได้ปืนในรูปแบบ เข็มพุ่งนะครับในสไตล์ของปืนต่อสู้ยุคใหม่ๆนะครับ ซึ่งก๊อกเองก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ จะกล่าวว่า ก๊อกเป็นผู้นำของโพลิเมอร์ก็ว่าได้นะครับแต่ผู้ที่เริ่มจริงๆแล้วก็คือพวกตระกูล HK ของเยอรมนีนะครับ และนี่ก็คือ glock 19 นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์กระสุนก่อนนะครับ กระบอกนี้เคลียร์นะครับ ถ้าเกิดจะเอ่ยถึงปืนโพลิเมอร์สักกระบอกหนึ่งนะครับก็ หลายๆท่านนะครับก็อาจจะพูดขึ้นมาว่าก๊อกสิ ก๊อกสิแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมชมชอบของแต่ละท่านนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน 85,000 บาทบวกลบลงมา 5,000 6,000 แล้วแต่ความสามารถในการต่อรองนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง ข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ของปืน ทั้งสองประเภทนะครับ ก็จะไม่เจาะจงลงไปลึกนะครับเอาเพียงแค่คร่าวๆนะครับ ข้อดีของปืนประเภทโครงโลหะนะครับกับ ข้อเสียของประเภทโครงโลหะนะครับแล้วก็ข้อดีของประเภทโครงโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ข้อเสียของประเภทโครงโพลิเมอร์นะครับ ก็เริ่มมาที่ CZ ก่อนนะครับ ข้อดีของปืนโครงโลหะนะครับอย่างเช่นโลหะเหล็กล้วนทั้งกระบอกอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ ก็ ข้อดีนะฮะข้อที่1เลยนะครับก็คือ ในเรื่องของความเชื่อนะฮะในเรื่องของความทนทานนะครับ เหล็กนะฮะคือโลหะชนิดหนึ่งซึ่งมนุษย์ก็รู้จักมาหลายร้อยปีนะครับ แล้วก็นำมาถลุงใช้กันนะครับ เพื่อให้ได้ โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับก็ เหล็กไม่มีการเสื่อมสภาพโดยอายุไขนะครับก็เป็นเรื่องที่ได้รับความเชื่อถือกันมาหลายร้อยปีนะครับจึงนิยมนำเหล็กมาทำศาสตราวุธ หลากหลายชนิดนะฮะหลากหลายแบบนะครับซึ่งข้อดีข้อที่1นะฮะ แล้วข้อดีข้อที่2นะครับก็คือ เหล็กนะครับสามารถเชื่อมพอกได้นะครับในกรณีที่บินแตก หรือร้าวนะครับซึ่งเจ้าโครงเหล็กนี้ก็สามารถ ซ่อมแซมได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่3นะครับเหล็กนี่เองนะครับ เหล็กนี่เองนะฮะเหล็กดำเนี่ยฮะเหล็กที่ทำผิวรมดำนี่นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสีผิวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรมดำให้เหมือนดั้งเดิมอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นการทำ hard chrome นะครับ hard chrome นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการทำ anodize นะครับหรือว่าจะเป็น Cerakote อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเหล็กเองก็จะเป็น โครงสร้างที่สามารถรองรับการทำผิวแบบที่กล่าวไว้ข้างต้นได้อย่างง่ายดายนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ มาถัดมาที่ ข้อเสียบ้างของเหล็กครับทีนี้ครับ ข้อเสียของเหล็กนะครับ เหล็กนะฮะ คู่กัดตลอดกาลเลยนะครับของเหล็กก็คือสนิมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเหล็กนะครับ ไม่ได้รับการดูแล เท่าที่ควรนะครับ สิ่งที่ตามมานั้นก็คือสนิมนะครับ สนิมนะครับ ก็อาจจะเป็นของเรื่องของสนิมนะสนิมขึ้นนะครับถ้าสนิมกินจนขาดก็ทำให้ปืนนั้นชำรุดได้เลยเป็นในบางประการนะครับ ข้อเสียนะครับก็คือเหล็กนะแพ้สนิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรักษาดีก็ หายห่วงเรื่องนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้อเสียประการถัดมานะครับ ก็คือ ในกรณีที่เพื่อนๆ ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ต้องพกพาอาวุธปืนในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็เจ้าโครงเหล็กอย่างนี้นะครับก็จะมีน้ำหนักที่สูงมากนะครับ อย่างเช่นกระบอกนี้นะฮะก็หนักประมาณ1กิโลนะฮะ1กิโลกรัมนะครับหรือประมาณ 1,000 กรัมโดยประมาณนะครับโดยที่ยังไม่บรรจุกระสุนอีก16 นัดนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรนะครับทำให้ขาดการ คล่องตัวนะครับ นี่คือปัจจัยหลักๆนะครับ แต่ยิ่งเป็นเจ้าที่ด้วยแล้วนะครับก็ขาดความคล่องตัวนะครับ ข้อเสียนะครับแล้วก็ต่อมานะครับข้อดีของปืนโครงโพลิเมอร์นะครับข้อแรกๆเลยนะครับก็คือ เบานะครับ เบานะครับเบาคล่องตัวนะครับข้อนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยที่มีอาวุธปืนติดตัวไปด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ เหมาะสมมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวปืนนี่เบานะครับ เบากว่า เจ้าโครงเหล็กอย่างนี้ถึงหลายร้อยกรัมนะครับต่อให้บวกกระสุนเข้าไปอีก15นัดนะครับก็ยังเบาอีกอยู่ดีนะครับ ข้อดีข้อที่1เลยนะครับอย่างเห็นอย่างได้ชัดเจนนะครับก็คือ มีน้ำหนักที่เบานะครับ เบานะครับ ข้อดีนะครับ มีน้ำหนักที่เบานะครับอย่างเช่นปืนตระกูลของกล็อกกระบอกนี้นะครับ19 Gen 4กระบอกนี้นะครับ มีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ เจ้าพวกโพลิเมอร์ประเภทอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องการการดูแลรักษา มากเท่ากับโครงเหล็กนะครับก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องหยอดน้ำมันก็ได้นะครับหรือไม่จำเป็นจะต้องล้างด้วยสารเคมี ก็ได้นะครับ สิ่งที่โพลิเมอร์ ให้มานะครับก็คือเบานะครับ ข้อ2ไม่ต้องการการบำรุงรักษามากอย่างเช่นปืนโครงเหล็กนะครับเพราะว่าเจ้าโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ ไม่รู้จักสนิมนะครับเพื่อนๆครับ มันไม่รู้จักสนิมนะครับมันไม่ขึ้นสนิมนะครับ ข้อดีก็คือเบานะครับ ข้อ2ก็คือไม่เป็นสนิมนะครับ นะครับ โพลิเมอร์ของก๊อกนี่ก็ได้รับความ นิยมนะครับ ได้รับความนิยมนะครับทั้งในตลาดพลเรือนแล้วก็ในตลาดของกองทัพ หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ ส่วนเรื่องของความทนทานนะครับ ผมเองนะครับก็เชื่อว่านะครับ ถ้าเกิดโครงโพลิเมอร์แบบนี้นะครับอย่างเช่นของก๊อกนะครับ ถ้าเกิดมีการผุแตกหักนะฮะจากการใช้งานนะฮะหรือจากการเก็บไว้เฉยๆแล้วแตกหักเองนี่นะครับผม มองว่าเป็นการฆ่าตัวตายทางธุรกิจนะครับ จะเป็นการฆ่าตัวตายทางธุรกิจทันทีนะครับผมว่าบริษัทก๊อกนี่คงจะโดนฟ้องประเภทที่ว่าคงล้มละลายไปนานแล้วนะครับแต่ก๊อกเองก็ผ่านการทดสอบมาในหลายรูปแบบนะครับก็ในเรื่องของความทนทานนี่ผมตัดออกไปเลยนะครับว่า เรื่อง โพลิเมอร์นะครับเรื่องความทนทานนี่ผมตัดออกไปเลยนะครับว่าหายห่วงนะครับ ที่จะบอกว่าแตกร้าวกรอบเองนี่ผมไม่เชื่อแล้วนะครับ ข้อดีนะฮะเท่าที่เห็นก็คือมีเบานะครับ เบานะครับแล้วก็ไม่ต้องการการดูแลรักษานะฮะ แล้วก็มันไม่ขึ้นสนิมนะครับเพื่อนๆครับ ต่อให้บรรจุกระสุนอีกเต็ม mag 15 นัดก็ยังไม่หนักมากนะฮะเมื่อเทียบเท่ากับปืนของตระกูลโครงเหล็กแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็ตามที่กล่าวกันนะครับว่า บางท่านนะครับก็ยังไม่เปิดใจนะฮะ ในการ รับรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเจ้าโพลิเมอร์ก็ตามที่บอกนะครับว่าก็เพิ่งจะมีมาสักไม่กี่สิบปีนะครับว่า ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะทนทานแค่ไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วนะผมเชื่อในความทนทานของโพลิเมอร์อย่างชัดเจนเลยนะครับ ข้อเสียคือตามที่บอกนะครับ ไม่รู้จะทนทานแค่ไหนนะครับข้อที่1นะครับ แล้วข้อที่2นะครับ การเชื่อมพอกนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ สมมติว่าโครงแตกร้าวนะครับอย่างเช่น ก็เคยมีกรณีหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวอยู่พักหนึ่งนะครับ เจ้านี่นะครับ รอยฉีดโพลิเมอร์ตรงนี้นะครับแตกไปนะครับ แตกไปจากการใช้งานทั่วไปนี่นะครับก็ มีการ พูดคุยเจรจากันแล้วแต่ก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับก็สุดท้ายก็เคลียร์กันไปเคสหนึ่งนะครับนี่นะครับการแตกนะฮะ หรือการแตกร้าวแบบนี้และลักษณะแบบนี้นะครับในบ้านเราปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถซ่อมแซมให้ดีได้นะครับก็ นี่แหละครับข้อเสียที่นัก นิยมชมชอบอาวุธปืน นะฮะที่กลัวกันนักกันหนานะครับว่าถ้ามันแตกร้าวแล้วมันเชื่อมพอกไม่ได้เหมือนกับโครงเหล็กนะครับทั่วไปนะครับ แล้วก็ การถ้าเกิดมันแตกร้าวนะครับก็มีทางเดียวต้องเปลี่ยนโครงปืนนะครับซึ่งก็ปัจจุบันนี้โครงปืนก็จะถูกตอกเลขทะเบียนไว้นะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับจะตอกไว้ที่ตรงสไลด์หรือตอกไว้ที่โครงปืนก็เป็นเรื่องที่ เปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนยากนะครับมันเรื่องที่ยากพอสมควรในการที่จะเปลี่ยนโครงปืนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ผมนะครับกับยี่ห้อปืนทั้งสองยี่ห้อนะครับ ก็ ไม่ได้มีส่วนได้เสีย อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้ทำมาเพื่ออวยยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ ต้องให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อนี้ด้วยนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ นำอาวุธปืนทั้งสองแบบมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนได้เสียอะไรเลยนะครับ ตามที่บอกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ในเรื่องของ เจ้าปืนสองประเภทนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็บางคนก็ชอบเหล็กก็ซื้อเหล็กนะครับ ชอบโพลิเมอร์ก็ซื้อโพลิเมอร์นะครับ ไม่ต้องมาอิงที่ คนนั้นบอกให้ซื้ออันนั้น คนนี้บอกให้ซื้ออันนั้นนะครับ ก็ซื้อตามที่ชอบนะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการซื้อปืนกระบอกแรกที่จะเป็นเหล็กหรือโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ผมก็มีคำแนะนำนะครับ ว่าถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือซื้อมันทั้งสองอย่างนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ง่ายๆจบกัน ไปสักทีนะฮะจะได้ไม่ต้อง คิดว่าจะเอาเหล็กหรือเอาโพลิเมอร์ดีนะฮะเอาทั้งสองอย่างดีที่สุดเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ดีๆนะครับ มีความรู้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมอาจจะได้รู้ด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มก็จะได้รู้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลของผมนะครับ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนในประการใดนะครับ ก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้ทำคลิปนะครับ อย่างเช่นผมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ